ตัวชาเนี่ยนะครับขมก่อนแล้วค่อยหวานนะครับพี่ว่าจริงๆแล้วชีวิตถ้าเราตั้งเป้าหมายดีๆมันก็ประมาณนั้นนะคือเราอาจจะนึกว่าเราจะต้องทรมานและเจ็บปวดเพื่อความสำเร็จอันนั้นจริงนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป้าหมายของเรามันชัดเจนแล้วก็ยิ่งใหญ่พอเหมือนกับเราดมชาก็คือเหมือนเราได้กลิ่นเป้าหมายก่อนยังไม่ทันชิมเลยยังไม่ทันขมเลยยังไม่ทันไปออกกำลังเลยเมื่อเช้าพี่เพิ่งไปออกมาหนักมากเมื่อเช้าออกหนักมากเมื่อเช้าเนี่ยพี่ตื่นตี 2ยังไม่ทันได้ไปยิมเลยยังไม่ทันขมเลยแต่มีความสุขแล้วเพราะว่าได้แบบ วันนี้เราจะเล่นอะไรบ้างเนี่ยเราจะเล่นส่วนนี้มันจะต้องเจ็บปวดแน่แต่เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วมันเพื่อเป้าหมายคือร่างกายที่แข็งแรงและเป็นอย่างที่เราต้องการไม่จำเป็นเสมอไปนะคนเราที่เราจะต้องไปคิดว่าเราจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เพื่อเป้าหมายมันฟังดูขมขื่นจริงๆถ้าเป้าหมายของเราอ่ะมันมีความหมายกับเรามากพอให้เราอ่ะนึกถึงผลลัพธ์ของมันไว้บ่อยๆมันอาจจะเหมือนการดมชาที่